สวัสดีค่ะ พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 มิถุนายน 2563 นะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดวงทิพย์สุนทรเลขา ตั้งใจจะมาอ่านหนังสือ โยนิโสมนสิการเป็นคลิปที่ 3 นะคะ หนังสือโยนิโสมนสิการขอเท้าความนิดนึงนะคะ เป็นหนังสือที่พันเอกธงชัยแสงรัตน์เรียบเรียงขึ้นมาจากการที่ท่านได้มีความเข้าใจในคำนี้ แล้วก็ค้นพบว่าในพระไตรปิฎกนั้นมีเขียน พระพุทธองค์ทรงอธิบายให้ความสำคัญกับคำนี้ใช้คำนี้เต็มพระไตรปิฎกเลยนะคะ โดยท่านผู้การธงชัยแสงรัตน์ได้มีความรู้ต่างๆจากพระไตรปิฎกจากการที่เรียนจากท่านพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ คำแสดงการสอนธรรมะของพระอาจารย์สมบัตินันทิโกที่สอนตามพระไตรปิฎกนั้นได้มีบันทึกเอาไว้อยู่ในเว็บไซต์ไตรสิกขา ครบถ้วนตลอด 4 ปีที่พระอาจารย์สมบัตินันทิโกได้แสดงธรรมเอาไว้นะคะ โดยมีท่านผู้การธงชัยแสงรัตน์เป็นหัวหน้าชั้น ก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้ ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปศึกษาตั้งใจฟังพระธรรมตามพระไตรปิฎกโดยพระอาจารย์สมบัตินันทิโกได้ในเว็บไซต์ไตรสิกขานะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ขอเชิญมาฟังต่อเลยนะคะ ว่าโยนิโสมนสิการหมายถึงอะไร คลิปที่ 3 ก็เริ่มที่บทที่ 7 นะคะ บทที่ 7 ขึ้นหัวข้อว่าโยนิโสมนสิการยอดแห่งธรรม โยนิโสมนสิการเป็นธรรมที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเจริญไตรสิกขา ไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะคะ และเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะแทงตลอดอริยสัจสี่จึงเรียกว่าเป็นการเจริญไตรสิกขานะคะ ดังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุ ในคัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค ทุติยกุศลสูตร ข้อ 465 ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีโยนิโสมนสิการเป็นมูล ประชุมลงในโยนิโสมนสิการ เรากล่าวว่าโยนิโสมนสิการเป็นยอดของธรรมเหล่านั้น พระพุทธพจน์ในทุติยกุศลสูตรดังกล่าว แสดงว่าโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นมูลแห่งกุศลธรรมทุกระดับ ตั้งแต่กามาวจรกุศล มหคตกุศล ไปจนถึงโลกุตตรกุศล ล้วนมีโยนิโสมนสิการเป็นมูล ดังปรากฏในพระสูตรต่างๆต่อไปนี้ ขออธิบายเพิ่มเติมเรื่องกามาวจรกุศลนิดนึงนะคะ หมายถึงการทำทานรักษาศีล หรือการเจริญสมถะวิปัสสนา ในขั้นเบื้องต้นนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดในมนุษย์และเทวดา แล้วก็ทำให้เรา ได้รับการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัสในสิ่งที่ดีๆนะคะ ส่วนมหคตกุศลหมายถึงเป็นผลของการเจริญฌานจิต จนกระทั่งจิตเป็นอัปปนาสมาธินะคะ เจตนาที่เจริญสัมมาสมาธิขั้นนี้ก็จะส่งผลให้ไปเกิดในพรหมภูมินะคะ เรียกว่าเป็นมหคตกุศล ส่วนโลกุตตรกุศลก็คือ การบรรลุธรรมนั่นเองนะคะ การบรรลุธรรมให้ผล ตัดดับสังสารวัฏไม่ต้องเกิดอีกนะคะ ทำให้สังสารวัฏสั้นเข้าสั้นเข้าจนกระทั่งหมดเลยนะคะ ขึ้นหัวข้อต่อไปนะคะว่าโยนิโสมนสิการเป็นนิมิตแห่งอริยมรรค ในคัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค ปฐมโยนิโสมนสิการ สัมปทาสูตรข้อ 136 ถึง 172 แสดงให้เห็นว่าโยนิโสมนสิการเป็นธรรมที่นำไปสู่โลกุตตรกุศลดังนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระอาทิตย์จะขึ้น สิ่งที่ขึ้นมาก่อน สิ่งที่เป็นนิมิตมาก่อน คือแสงเงินแสงทองฉันใด สิ่งที่เป็นเบื้องต้นเป็นนิมิตมาก่อนเพื่อความบังเกิดขึ้นแห่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์8ของภิกษุ คือความถึงพร้อมแห่งการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอันอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เหมือนความถึงพร้อมแห่งการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเลย ต่อไปขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ ว่าโยนิโสมนสิการกับโสตาปัตติยังคธรรม ในสังยุตตนิกายมหาวรรคทุติยสารีปุตตสูตร ข้อ 1428 พระพุทธองค์ตรัสถามพระสารีบุตรเรื่องโสตาปัตติยังคธรรมว่ามีอะไรบ้าง พระสารีบุตรเถระกราบทูลว่า โสตาปัตติยังคธรรม คือองค์ธรรมเครื่องบรรลุโสดาบันมี4ประการดังนี้ 1. สัปปุริสังเสวะ คือการเสวนากับสัตบุรุษ สัตบุรุษหมายถึงบุคคลที่แสดงคำสอนอริยสัจสี่ได้ 2. สัทธัมมสวนะ คือการฟังพระสัทธรรมคำสอนของสัตบุรุษ 3. โยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย 4. ธรรมานุธรรมปฏิปัตติ คือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตตรธรรม จากพระสูตรนี้ทำให้เห็นได้ว่า โยนิโสมนสิการเป็นยอดแห่งธรรม เพราะเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้บรรลุความเป็นพระอริยบุคคล มีโสดาบันเป็นเบื้องต้น ดังนั้นผู้ใดจะบรรลุธรรม ผู้นั้นต้องเป็นผู้ชำนาญในการตรึกในการใคร่ครวญธรรม ดังพระสารีบุตรกล่าวไว้ในทีฆนิกายปาติกวรรคสังคีติสูตรว่า คุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งใน7ประการของผู้จะบรรลุธรรมได้ ผู้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีฉันทะอย่างแรงกล้าในการไตร่ตรองธรรม ขึ้นหัวข้อใหม่นะคะว่าโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยแก่ปัญญา โยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยหนึ่งให้เกิดสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิมีองค์ธรรมคือปัญญาเจตสิก ดังในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตข้อ371 พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิสองอย่าง สองอย่างนี้เป็นไฉนคือ 1. การโฆษณาแต่บุคคลอื่น คือปัจจัยภายนอก 2. โยนิโสมนสิการ คือปัจจัยภายใน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิมีสองอย่างดังนี้ การโฆษณาแต่บุคคลอื่น คือปัจจัยภายนอก บางที่เขียนว่าเป็นปรโตโฆสะนะคะ หมายถึงการฟังเรื่องราวของอริยสัจสี่นั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราสามารถไม่มีใครสามารถคิดเองได้นะคะ แม้กระทั่งท่านพระสารีบุตร ทุกคนจะต้องได้ฟังธรรมจากภายนอกก่อนเสมอนะคะ จึงจะเกิดสัมมาทิฏฐิได้ พระสูตรนี้พระองค์ทรงแสดงปัจจัยของสัมมาทิฏฐิ โดยองค์ธรรมของสัมมาทิฏฐินั้นได้แก่ปัญญา5ระดับ คือ 1. ระดับกัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิ คือเป็นปัญญาที่มีความรอบรู้เรื่องของกรรมและผลของกรรมตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ 2. ฌานะสัมมาทิฏฐิ คือความปัญญาที่รู้คุณประโยชน์ของการทำฌานหรือการทำสมาธิ ฌานนั้นเป็นสัมมาสมาธินะคะ เพื่อเป็นบาทของวิปัสสนา เพื่อกดข่มนิวรณ์ต่างๆ ไม่ให้กุ้มรุมจิตใจนะคะ นำไปสู่ข้อที่3 วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ เป็นปัญญาระดับการเจริญวิปัสสนา ที่เพิกถอนความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนนะคะ แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในอุปาทานขันธ์ทั้งห้า จิตจะน้อมเข้าไปใกล้พระนิพพานมากขึ้น จนกระทั่งมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็จะเรียกว่าเป็นมรรคสัมมาทิฏฐิ แล้ว ติดต่อกันไปเลยก็จะเป็นผลสัมมาทิฏฐิ อันเป็น จิตชาติวิบากที่เสวยผลของโลกุตตรกุศลนะคะ ล้วนมีโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัย สำหรับบุคคลทั่วไปปัญญา5ขั้นดังกล่าวเกิดจากปัจจัยทั้งภายนอกและภายใน ส่วนพระปัจเจกพุทธะและพระสัมมาสัมพุทธะเกิดจากปัจจัยภายในอย่างเดียว อธิบายปัจจัยภายนอกนะคะ คือการฟังพระสัทธรรมที่ผู้อื่นแสดง เมื่อฟังแล้วทรงจำไว้ได้ เรียกว่าสุตตมยปัญญาก็เกิดขึ้น ดังพระสารีบุตรแสดงปัญญาขั้นการฟัง คือสุตตมยปัญญา ไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคหน้า 33 ดังนี้ โสตาวทาเนปัญญาสุตตมเยญาณัง แปลว่าปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว เป็นสุตตมยญาณ จะเห็นได้ว่าพระสารีบุตรเน้นเรื่องความทรงจำ ก็ธรรมที่ทรงจำไว้นี้แหละ มีความสำคัญ เพราะจะเป็นข้อมูลที่โยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมนำไปเพ่ง กล่าวคือนำไปประกอบโยนิโสมนสิการเพื่อให้เกิดปัญญาขั้นสองต่อไปดังนี้ ข้อ2คือปัจจัยภายใน คือปัญญาอันเกิดจากการนำพระธรรมคำสอนที่ได้รับฟังมาหรือจากการศึกษา เมื่อทรงจำไว้ได้จึงนำมาตรึก นำมาโยนิโสมนสิการได้ เมื่อโยนิโสมนสิการบ่อยๆเนืองๆความเข้าใจเพิ่มขึ้น เห็นตรงตามสภาวะธรรมชัดเจน ปัญญาที่เกิดเพิ่มขึ้นนี้แหละ คือจินตามยปัญญา ปัญญาขั้นต่อไปคือภาวนามยปัญญา พระมหากัจจายนะเถระแสดงไว้ในคัมภีร์เนติปกรณ์ เทศนาหาระข้อ 7 ถึงข้อ 8 ไว้ดังนี้ เมื่อบุคคลผู้เพียรพยายามฟังเพิ่มขึ้นอีก โยนิโสมนสิการอีก ใคร่ครวญอีก ปัญญาก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเต็มบริบูรณ์ จึงเป็นภาวนามยปัญญาได้ในที่สุด จากพระเถระคาถาข้างต้น ปัญญาต้องเกิดตามลำดับขั้นเสมอ เช่น ผู้ใดไม่เคยฟังธรรมมาก่อน สุตตมยปัญญาย่อมไม่มี เมื่อไม่มีสุตตมยปัญญาแล้ว จะนำอะไรมาโยนิโสมนสิการให้เกิดจินตามยปัญญา เมื่อจินตามยปัญญาไม่มีแล้ว จึงไม่ต้องกล่าวถึงภาวนามยปัญญา พระพุทธพจน์ในอังคุตตรนิกายทัสสกนิบาต อวิชชาสูตร แสดงลำดับการเกิดปัญญาไว้ดังนี้ เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมย่อมเกิดศรัทธา ศรัทธาเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะสี่ เอาใหม่นะคะ เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมย่อมเกิดศรัทธา อันนี้จัดว่าเป็นเกิดสุตตมยปัญญา ศรัทธาเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ อันนี้คือเกิดจินตามยปัญญา โยนิโสมนสิการเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะสี่ ตรงนี้เรียกว่าเกิดภาวนามยปัญญานะคะ ต่อไปขึ้นหัวข้อใหม่นะคะว่า โยนิโสมนสิการเป็นธรรมมีอุปการะมาก โยนิโสมนสิการเป็นธรรมที่น้อมไปสู่มหากุศลญาณสัมปยุต มหากุศลญาณสัมปยุตเป็นธรรมที่น้อมไปสู่สัจจานุโลมิกญาณ คือวิปัสสนาญาณขั้นโลกิยะ หมายความว่าปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะคะ อันเป็นธรรมที่ชี้นำไปสู่โลกุตระ ดังพระสารีบุตรเถระแสดงไว้ในคัมภีร์ทีฆนิกายปาติกวรรค ทสุตตรสูตร ข้อ 455 ดังนี้ พระสูตรเหล่านี้เป็นพระสูตรที่มีความสำคัญมากนะคะ ที่ท่านพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนำมาแสดงนำมาสอนเอาไว้นะคะ ธรรม9อย่างมีอุปการะมากได้แก่ ธรรมมีโยนิโสมนสิการเป็นมูล9คือ เมื่อกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ปราโมทย์ย่อมเกิด ปีติอย่างอ่อน ปีติย่อมเกิดแก่ผู้มีปราโมทย์ กายของผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบ คือมีกายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ ผู้มีกายสงบย่อมเสวยสุข คือสุขกายสุขใจ จิตของผู้เสวยสุขย่อมตั้งมั่น เป็นอุปจาระและอัปปนา ผู้มีจิตตั้งมั่นย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง คือมียถาภูตญาณทัศนะ คือปัญญาเห็นนามรูปพร้อมปัจจัย เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงย่อมหน่าย นิพพิทา เมื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดคือวิราคา เมื่อคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นคือวิมุตติ อีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงว่าโยนิโสมนสิการเป็นธรรมมีอุปการะมาก ดังอรรถกถาขุททกนิกายอิติวุตกะ ทุติยเสขสูตรหน้า 121 กล่าวว่า ธรรมไรๆอื่นที่มีอุปการะมากเหมือนอย่างโยนิโสมนสิการ เพื่อให้ภิกษุผู้เป็นเสขะบรรลุพระอรหันต์ อันมีประโยชน์อย่างสูงสุดย่อมไม่มี ถามว่าเพราะเหตุอะไรตอบว่า เพราะพระโยคาวจรมุ่งมนสิการโดยอุบายอันแยบคายแล้ว เริ่มตั้งความเพียรด้วยสัมมัปปทานสี่ พึงถึงความสิ้นสุดทุกข์ได้ คือพึงถึงพึงบรรลุพระนิพพานอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งวัฏทุกข์อันเศร้าหมองฉะนั้น โยนิโสมนสิการจึงเป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อไปขึ้นหัวข้อใหม่นะคะว่า โยนิโสมนสิการละนิวรณ์ห้า ในอรรถกถาทีฆนิกายมหาวรรค มหาสติปัฏฐานสูตร ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนิวรณบัพพะ หน้า 318 ถึง 326 นำมาโดยสรุป กล่าวคือการละนิวรณ์ห้าด้วยการตรึกการใคร่ครวญธรรมต่อไปนี้ 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามฉันทะนั้นละได้ด้วยโยนิโสมนสิการ ในอสุภนิมิต ไปยานใหญ่ โดยการถืออสุภนิมิตเป็นอารมณ์ โดยการรักษาทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นต้น 2. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พยาปาทะนิวรณ์ละได้ด้วยโยนิโสมนสิการในเมตตาเจโตวิมุตติ ไปยานใหญ่ ด้วยการประกอบเนืองๆซึ่งเมตตาภาวนา โดยพิจารณาถึงสัตว์มีกรรมเป็นของของตนเป็นต้น 3. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถีนมิทธนิวรณ์ละได้ด้วยโยนิโสมนสิการ ในธรรมทั้งหลายมีอารัพภธาตุ อารัพภธาตุ คือความเพียรเริ่มครั้งแรก นิคมธาตุ คือความเพียรที่มีกำลังมากขึ้น ปรักกรรมธาตุ คือความเพียรก้าวไปข้างหน้า ด้วยการกำหนดนิมิตในโภชนะส่วนเกิน ด้วยการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ ด้วยการใส่ใจในอาโลกสัญญาเป็นต้น 4. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุทธัจจกุกกุจจนิวรณ์ละได้ด้วยโยนิโสมนสิการในความสงบแห่งใจกล่าวคือ สมาธิ ไปยานใหญ่ ละด้วยความสดับมาก ละด้วยการสอบถาม ละด้วยการคบกัลยาณมิตรเป็นต้น 5. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิจิกิจฉานิวรณ์ละด้วยโยนิโสมนสิการ ในธรรมมี กุศลธรรม อกุศลธรรม ธรรมมีโทษ ธรรมไม่มีโทษ ธรรมควรเสพ ธรรมไม่ควรเสพ ไปยานใหญ่ ด้วยการสดับมาก ละด้วยความน้อมใจเชื่อ ละด้วยการคบกัลยาณมิตรเป็นต้น คือการคบกัลยาณมิตรก็จะทำให้เราได้มีการพูดคุยสอบถามในสิ่งที่เราสงสัยนะคะ เมื่อสอบถามมาก ฟังมาก ก็วิจิกิจฉาก็จะคลายไปนะคะ แต่วิจิกิจฉาจะดับได้ด้วยเมื่อถึงโสดาปฏิมรรคนะคะ คือการบรรลุธรรมครั้งที่1 ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะคะ อ่านหนังสือโยนิโสมนสิการ โดยการที่ท่านผู้การธงชัยแสงรัตน์นั้น ดึงหลักฐานต่างๆในพระไตรปิฎกมารวบรวมเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ ท่านผู้ใดมีความสนใจก็สามารถกลับไปเปิดไปตรวจสอบได้นะคะ ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายอย่างนั้นจริงๆไหม แล้วนี่คือปัจจัยภายนอกที่เราจะได้ยินได้ฟังนะคะ เพื่อก่อให้เกิดโยนิโสมนสิการในใจของเราเป็นข้อที่2นะคะ สัมมาทิฏฐิจึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอความเจริญในกุศลธรรม เพื่อถึงโลกุตตรธรรม ตามพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขออนุโมทนาสาธุค่ะ